เปา กิ่งกาญจน์ยกมือไหว้ขอโทษเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากเคยมีเรื่องราวใหญ่โตกันนะคะ พร้อมบอกอีกว่าถ้าไม่มีค่ายได้หมดถ้าสดชื่น คงไม่มีเปา กิ่งกาญจน์ในวันนี้ สืบเนื่องจากกรณีดราม่าบนโลกโซเชียลค่ะ ระหว่างเปา กิ่งกาญจน์และเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ในประเด็นการตัดสินใจโบกมือลาค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ด้วยเหตุผลจากปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องเงินค่าส่วนแบ่งยอดวิวเพลงที่ได้จาก YouTube อยู่ค่ายแล้วไม่มีงาน มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ รวมถึงลูกค้าเนี่ยไม่กล้าจ้างงาน เพราะเรทค่ายเนี่ยแพงเกินไป ซึ่งก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนนะคะในหมู่ชาวเน็ตถึงขนาดว่าแบ่งพรรคแบ่งทีมแล้วก็ติดแฮชแท็ก save ศิลปินคนโปรดว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะคะ จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต กระทั่งล่าสุดค่ะบนแฟนเพจ Facebook ของเปา กิ่งกาญจน์นะคะ ศิลปินลูกทุ่งคนสวยค่ะ เจ้าของเพลงมงลง แรงพุงหรือแพงนะคะ และเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ถูกตัดมาจากรายการ Secret Box Last Story ซึ่งเผยให้เห็นภาพของเธอนะคะขณะกำลังนั่งเปิดใจคุยถึงเรื่องราวในอดีต ก่อนที่จะยกมือไหว้ขอโทษศิลปินรุ่นพี่นะคะ พร้อมกล่าวคำขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น โดยเปาค่ะได้บอกว่าอยากจะกราบขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เปิดโอกาสให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณครอบครัวนะคะ ขอบคุณหนูขอพูดในรายการตรงนี้เลยนะคะ หนูขอโทษพี่เจนนี่ด้วยนะคะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่เราไม่เข้าใจกัน ถ้าหนูทำอะไรที่ไม่โอเค หรือว่าไม่น่ารักหนูก็ต้องขอโทษในรายการนี้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เปาค่ะได้พูดในรายการ นอกจากนั้นแล้วนะคะแคปชั่นที่เปา กิ่งกาญจน์เขียนแนบมากับวิดีโอคลิปนี้เนี่ยยังได้บรรยายความรู้สึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเนี่ยไม่ได้มีโอกาสพูดในรายการ รวมถึงยังติดแฮชแท็กยืนยันเจตนาของตนเองเอาไว้อย่างชัดเจนด้วยว่า ตัวเธอเองนั้นนะคะ อยากจะขอโทษเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจากใจจริง โดยแคปชั่นของเธอนะคะระบุว่าหลายๆ คนอาจจะมองว่าหนูหิวแสง เรื่องมันนานมาแล้ว ใช่ค่ะ เรื่องมันนานมาแล้ว แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยหนูยังไม่เคยขอโทษและขอบคุณพี่เขาแบบจริงจังสักครั้ง หนูโตขึ้นจากเรื่องที่ผ่านมา แล้วหนูก็คิดดีแล้วว่าการที่ขอโทษเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะถ้าไม่มีค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยก็คงไม่มีชื่อเปา กิ่งกาญจน์ในวันนี้ หนูต้องขอบคุณแฟนคลับหนูที่ยังเข้าใจและ support หนู หนูขอบคุณแฟนคลับพี่เจนนี่ทุกคนที่ให้โอกาสหนูและเข้าใจหนู วันนี้ใครจะมาว่าหนูหิวแสง หนูไม่ห้ามความคิดใคร แต่สิ่งที่หนูทำหนูทำด้วยความจริงใจแฮชแท็กขอโทษจากใจจริงค่ะแฮชแท็กเปา กิ่งกาญจน์แฮชแท็กมงลงนะคะ หลังจากที่สาวเปานะคะ ได้โพสต์คลิปนี้และระบุแคปชั่นแบบนี้ออกไปนะคะ ก็มีแฟนคลับค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ บางคนค่ะบอกว่าแต่ออกมาก็ดังจริง ๆ นั่นแหละ รู้จักเปาตอนออกจากค่ายแล้ว ที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป เธอมันเก่งอยู่แล้ว บางคนนะคะบอกว่าถ้าขอโทษจากใจจริงเนี่ยเราคนหนึ่งก็รอคำนี้จากเธอเพราะที่ผ่านมาเปาต้องย้อนกลับไปดูเปาแซะแรงมากทางขับเฮาส์หวังกระแสให้คนติดตามพร้อมเหยียบเจนนี่ให้จมย้อนกลับไปดูคลิปและโพสที่เปาทำไว้มันแรงมากจริงๆทุกคนที่ออกมาพร้อมกันเหยียบเจนนี่เนี่ยที่มีคนรู้จักก็เพราะเจนนี่ใช่ที่มีความสามารถแต่ความสามารถเนี่ยคนก็รู้จักแค่ในจังหวัดที่เปาอยู่คนอื่นไม่ได้รู้จักเปาวงกว้างขนาดนี้อยากเด่นอยากดังอยากลืมที่ที่เรามาที่ที่ทำให้คนรู้จักวงการมันแคบถ้าไม่รู้จักบุญคุณวงการนี้มันอยู่ยากถ้าอยากอยู่ในวงการนี้ซึ่งนะคะก็ได้มีคนมาตอบกับคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าใช่ค่ะนางแซะแรงมากจริงๆบางคนบอกว่าดูใน TikTok เนี่ยนางพูดไม่น่ารักเลยดังยากค่ะแบบนี้ สาวเปานะคะก็ได้ออกมาไหว้ขอโทษเจนนี่เรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นนะคะแต่ทางฝั่งของเจนนี่เองค่ะก็ยังไม่ได้ออกมาตอบกลับหรือว่ามีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะสุดท้ายค่ะเจนนี่จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้หรือตอบกลับหรือไม่อย่างไรนะคะเราคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ